เรียกได้ว่านาทีนี้อะไรอะไรก็บิ๊กโจ๊กแม้แต่เรื่องหลังบ้านบิ๊กโจ๊กก็ยังต้องสู้แมวเก้าชีวิตแล้วยังต้องเป็นนักสู้สิบทิศอีกไปดูความยากลำบากของบิ๊กโจ๊กหน่อยโดนเขาตีหลังบ้านมารอบนี้จะเอาคืนครับสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจช่องทนายคู่ใจทั้งหลายครับที่ติดตามเรื่องราวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแมวเก้าชีวิตที่สู้ทุกอย่างเพื่อดิ้นรนกลับเข้าดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะอายุราชการยังเหลืออยู่ครับแต่ตอนนี้ครับโดนตีหลังบ้านมาแล้วหลังบ้านเอาคืนครับเรื่องราวเป็นมายังไงไปดูกันหน่อยครับเอ้ยใครที่บอกว่าแมวเก้าชีวิตเนี่ยตายง่ายวันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับสถานการณ์ของบิ๊กโจ๊กตอนนี้คือนักสู้สิบทิศรอบด้านจริงๆศึกหน้าบ้านที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและศึกหลังบ้านก็คือเรื่องของครอบครัววันนี้ครับข่าวใหญ่ที่เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจของบิ๊กโจ๊กให้หายเหนื่อยเมื่อศึกหลังบ้านเมียบิ๊กโจ๊กชนะคดีฟาดกลับคู่กรณีเจ๊หนิงศาลสั่งจ่ายแปดล้านบาทแต่เดี๋ยวก่อนนะครับชนะศึกหลังบ้านแล้วศึกหน้าบ้านที่กำลังงัดกับตลอแล้วครับคำสั่งให้ออกจากราชการแล้วครับจะเป็นยังไงวันนี้ครับมากางกฎหมายวิเคราะห์กันหน่อยครับเกมต่อสู้ของบิ๊กโจ๊กมวยถูกคู่คนดูถูกใจไปกันเลยเริ่มกันที่ข่าวดังเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีนี้นี่แหละครับที่มาดามกุ๊กไก่นะครับเมียของภรรยาของบิ๊กโจ๊กเป็นโจทก์ชนะคดีฟ้องละเมิดเจ๊หนิงตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเขาไปฟ้องอะไรกันคือเมียบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาดามกุ๊กไก่เนี่ยไปฟ้องเจ๊หนิงเรื่องของคดีแพ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราสี่สองศูนย์และสี่สองสามเกี่ยวกับการกล่าวหรือไขข่าวให้เผยแพร่ไปซึ่งข้อความฝ่าฝืนความเป็นจริงทำให้เขาเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติคุณศาลท่านมองว่าการที่เจ๊หนิงไปออกสื่อให้สัมภาษณ์พาดพิงเรื่อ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 งชู้สาวและเรื่องทรัพย์สินโดยที่ความจริงแล้วตำรวจสั่งไม่ฟ้องคดีอาญาเรื่องลักทรัพย์ไปแล้วนั้นก็คือการละเมิดชัดเจนครับศาลเลยเคาะค่าเสียหายมาแปดล้านพร้อมดอกเบี้ยถามว่าทำไมคดีนี้ถึงสำคัญคดีนี้เป็นยุทธศาสตร์สงครามหลังบ้านของบิ๊กโจ๊กยุทธศาสตร์สงครามหลังบ้านหลังบ้านต้องนิ่งหน้าบ้านถึงจะรบได้การที่ภรรยาชนะคดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับแต่มันคือกู้คืนความน่าเชื่อถือให้กับครอบครัวหักพานครับจากข้อกล่าวหาฉาวโฉ่ก่อนหน้านี้มันไม่มีมูลนี่คือกำลังใจที่พี่โจ๊กได้มาในวันสองวันนี้ในช่วงนี้ครับแต่แล้วครับศึกหลังบ้านชนะแต่ศึกหน้าบ้านยังไงต่อดีศึกหน้าบ้านก็คือศึกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตชนี่สิครับของจริงยิ่งกว่าสงครามตอนนี้บิ๊กโจ๊กกำลังสู้กับสมรภูมิศาลปกครองสูงสุดที่เพิกถอนคำสั่งให้ออกจากราชการตามคำสั่งตลที่ หนึ่งเจ็ดแปดทับสองห้าหกเจ็ด ตรงนี้นี่นะครับในแง่กฎหมายมหาชนที่น่าสนใจครับหลักกฎหมายที่บิ๊กโจ๊กใช้สู้ก็คือหลักความมีสัดส่วนและกระบวนการชอบด้วยกฎหมายการสอบสวนชอบด้วยไหมบิ๊กโจ๊กแย้งว่าคนเซ็นคำสั่งมีอำนาจจริงไหมหรือเป็นคู่ขัดแย้งแต่ศาลปกครองยกหมดนะการเลือกปฏิบัติทำไมคดีเว็บพนันตำรวจคนอื่นถึงโดนแค่ย้ายแต่ระดับรองผบตรถึงให้โดนออกอืมประเด็นนี้น่าสนใจ สถานการณ์ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ตั้งการ์ดสูงใช้นิติบัญญัติและกฎระเบียบของกตลมายันไว้ว่าทำถูกต้องตามขั้นตอนแล้วนี่คือการงัดกันระหว่างอำนาจบริหารงานบุคคลและสิทธิ์ของข้าราชการตำรวจที่ชื่อสุรเชษฐ์หักพานครับ ถ้าศาลปกครองชี้ว่าคำสั่งนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายบิ๊กโจ๊กก็ต้องกลับมาแบบเท่ๆ พร้อมสิทธิ์ย้อนหลังทั้งหมดงานนี้อาจจะมีคนในสตชหนาวๆร้อนๆนะครับเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบถ้าบิ๊กโจ๊กชนะคดีนะเรื่องยังไม่จบครับมาดูเรื่องหลังบ้านของพี่โจ๊กของเรากันหน่อยหลังจากศาลแพ่งเนี่ยนะครับให้ชนะคดีแม้ศาลปกครองจะยังแพ้อยู่นะแต่ยังมีทิศที่น่ากลัวก็คือปปชกับคดีเรื่องเส้นเงินและเว็บพนันตรงนี้ต้องแยกก่อนนะครับว่าศาลปกครองเนี่ย ไม่ได้แปลว่าหลุดคดีนะอ่าถึงจะชนะศาลปกครองเนี่ยเพราะว่าโดยแต่ว่าโดยหลักของคดีอาญาต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัย แต่หลักอาญาเนี่ยศาลเนี่ยต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยไม่มีข้อสงสัยว่าจำเลยกระทำความผิดจริง แต่ในทาง หลักวินัยข้าราชการตำรวจ มลทินมัวหมองแค่มลทินมัวหมองก็โดนได้ บิ๊กโจ๊กรอบนี้ต้องสู้สิบทิศจริงๆครับเพราะหลักฐานเส้นทางการเงินที่ถูกโยงไปถึงบัญชีม้าต่างๆที่ทนายบิ๊กโจ๊กก็กำลังสู้อยู่ตอนนี้ทำงานหนักเหมือนกันครับที่ต้องมาพิสูจน์ว่าธุรกรรมนั้นมีที่มาที่ไปสุจริตอย่างไรหากพลาดจุดใดจุดหนึ่งต่อให้กลับเข้าตอรอได้ก็อาจสะดุดขาตัวเองล้มในศาลอาญาคดีทุจริตได้เช่นเดียวกัน สรุปสถานการณ์ตอนนี้นะครับหลังบ้านเคลียร์จบชนะสวยหรูแปดล้านเป็นเกราะกำบังเรื่องส่วนตัวครับแต่หน้าบ้านยังฝุ่นตลบอยู่ครับเพราะรอคำสั่งศาลปกครองสูงสุดซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์สีกากี ในมุมมองของผมนะครับการที่ภรรยาบิ๊กโจ๊กเนี่ยชนะเจ๊หนิงเนี่ยเป็นสัญญาณว่าหลักฐานพี่โจ๊กเนี่ยค่อนข้างแน่นเวลาถึงศาลเนี่ยพี่โจ๊กค่อนข้างชนะคดีง่าย ดังนั้นถ้าสตชหรือปปงมีแค่หลักฐานเส้นเงินลอยๆแล้วก็ไม่มีความเชื่อมโยงที่มันชัดจริงๆแล้วก็ บิ๊กโจ๊กงัดเกม พลิกแน่นอนครับศึกนี้ไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะครับแต่สะท้อนเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและ การเมืองในองค์กรตำรวจเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาพังงาที่กรมปทุมวันอีกไหมหรือจะต้องปิดตำนานพิทักษ์หนึ่งไปตลอดกาลมาคอมเมนต์กันดูหน่อยครับแต่วันนี้ต้องดีใจแทนพี่โจ๊กด้วยนะครับที่เมียชนะคดีหลังจากถูกกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องสัมพันธ์ส่วนตัวครับใครนะครับถ้าชอบ